จัดไป20 ครั้งไม่ถึงกุตบ
1 2 3 4 5โอ้ยกูชีวิตกู6โอ้ยตายกูตาย7
ลุงเอของละ 100 ผมไปเห็นร้านร้านหนึ่งลมเป็นของตัวเอง
8 9 10โอ้ย
เป็นหน่อยครับเกมทำจริงเก็บยอดได้แค่วางตัวอนิเมะและนอน
11 12 โอ้ย
ขึ้นสุดลงสุดนับหนึ่งไปทำใหม่
ให้พ่อมึงเถอะไอ้เหี้ย13 14
ขอแบบทหารครับแบบนี้ไม่นับ
มึงเอาตังคืนไปเถอะไอ้สัตว์กูจะตายเอา
ลุงมาเรามาแดนกันลุงมาล็อกไห่รักไห่ลองทำการไดโนคนงามเธอคุยนางฟ้าพรมเพนแคมาวัดมาชนโยกไห่เธอเพนนามโบแวนแทว่าสัตไทยทำไดแคพุทธแล้วเซาไรวัฒนา
มึงเป็นไมไม่นิดไหมเนี่ยหรือว่าฝรั่งเขาสารพูด
ใส่ขอเย็ดตูดหน่อยครับ
มึงมาไอ้เหี้ยมาจัดมากูก็ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยยัดมึงยัดไปด้วยนะครับ
ลุงเอเคยติดไฟแดงแล้วเห็นคนอื่นเครียดเลยไปเกาด้ากลางไฟแดงเพื่อสร้างความบันเทิงไหมครับ
กูไปสร้างความบันเทิงเขาทำไมน้องไปเกาด่าให้เขาโอนติดไฟแดง
เตือนภัยใครที่ชอบสั่งของออนไลน์เราสั่งน้ำแข็งมันส่งน้ำเปล่ามาให้อักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากบ้านหนองลีห
เฮ้ย คนูนั้นเพราะว่ามึงสั่งน้ำแข็งผ่านออนไลน์อะน้อง
เมืองก็สมควรโดนด่าเล่นแป๊บเดียวก็เรกแล้วก็เล่นเมืองถึงอ้วนแบบนี้ไงไฟปลวกโง่
มึงไงควายปวก
ขอบตายูเว่ปากแมนยูฟันดอดมุน
ขอบตายูเว่ฟันดอดมุนฟันเหลืองดอดมุนมึงเถอะ
คือลุงเอค่ะนักเตะลิเวอร์พูลคนไหนใช้แก้ปวดคะทิกทอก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 โมฮัมเหม็ดทิฟฟี่
ซาร่า เฮ้ยกูให้ตบ
ทำทรงกินมาม่าเกาหลีคูณ3กูรู้ว่าเมืองกินมาม่าเกาหลีปลอม10 บาทโถกูนึกว่าจะกินเผ็ดจริง
เอาปลอมบ้านป้ามึงเถอะปลอมครับ
ลุงเคยเอามีดมากรีดหนังหุ้มปลายเล่นไหมครับ
มึงว่างขนาดไหนวะไอ้เหี้ยนั่งอยู่ว่างๆเอามีดมาไม่มีเหี้ยอะไรทำ จากน้องมิสเตอร์ซิม
ไอคนไม่รักโลกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม save ทับลานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอนุรักษ์ธรรมชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่คนแบบนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอใจบาปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ้านของสัตว์จิตใจบาปเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
กูผิดอะไรวะ แล้วมึงดูปากกูดิ
save สัตว์
กูผิดอะไรวะเนี่ยกูนั่งเล่นเกมเนี่ย
ลุงเอครับกินไปพูดไประวังนะครับมันอันตรายเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์เดี๋ยวงูจงอางมากัด
ครับ ทำไมอ่ะ
หนูอยากให้สปอนเข้าลุงเยอะๆจนเต็มหน้าจอเลยค่ะเพราะหนูเบื่อหน้าโง่ๆของลุงแล้วค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
สมองไม่มียังมีหน้ามาเถียงคนดูอีกสันดานชาตินรกไอคุย
ไอสัตว์นะ
เยสแม่ป๊อปคอร์นเกือบติดคอ55ลุงเอครับลุงอยู่ภาคตะวันออกเบ้เหนือใช่ไหมครับเลยเป็นคนเบ้ขวา
มันไม่มีภาคตะวันออกเบ้เหนือนะครับเดี๋ยวขอเล่นให้จบเดี๋ยวเด็กมันจะหมิ่นประมาทได้
ลุงเอครับอวยพรให้ไอนนท์มันติดบีจีหน่อยครับ
ครับ เฮ้ยนอนกูขอให้มึงติดบีจีแปลว่าอะไรวะ
200 บาทหันแน่หันทำไม
พอกูไม่หันก็ด่าหันก็หันท่านแน่หันแน่หันพ่อหันแม่มึงเถอะ
ถุงหูหิ้วทำไมไม่ใช่มือ
มึงจะใช้ขวยหิ้วก็ไม่มีใครตำรวจไม่จับมึงหรอกนะไง
มิดพ่อมุงดิ
ก็ใช่กูไม่รู้จะเถียงไงกับดูนี้
ออกลูกประชดนาอีหน่อแปด
มึงเลยอีนอแปดพิมพ์ก็ผิดอีเหี้ยจะด่ากูอีนอแปด
ลุงเอครับวันนี้ผมโดนเฟ้นบอกเลิกเขาบอกผมดีเกินไปผมสึกออกมาตามง้อเขาใช่ไหมครับ
ครับ มึงยิงมันเลย มึงยิงมัน ดีเกินไปมึงกระชากหัวอีก
พยายามตัวแทบขาดสุดท้ายเป็นได้แค่อากาศในสายตาเธอ
กระโดดถีบขาคู่ แล้วก็ฟันศอกมากเลยใครพูดว่าดีเกินไปกูเลวเลยอย่างเงี้ยกระโดดถีบมากเลยไอ้เหี้ย
นี่ทำไมเป็นลำไส้ ลุงเอเคยคิดน้อยใจไหมครับที่เกิดมาสมองน้อยกว่าคนทั่วไป
ไม่น้อยใจครับมันเป็นแค่เรื่องข่าวลือ
ลุงเคยเอาปลายส้นสูงมาทิ่มลูกตาตัวเองเล่นไหมครับ
ปลายส้นสูงมาทิ่มลูกตาตัวเองเล่นชีวิตกู
หันขวาต่อธนภพหันตรงบัดซบฉิบหาย
ต่อธนภพปัดซบชิบหายอีก
ลุงเอทำไมชอบพูดว่ากูทำอะไรก็ผิด
ใช่
จริงผิดตั้งแต่เกิดมาแล้วกูเอนาฮี
เห็นไหมแทนที่จะให้กำลังใจ อีเหี้ยเอ้ย
ฮีแม่มึงอะ
เอา
คุยพ่อมึงอะ
กูโดนอะไรเนี่ยไอสัตว์กูจะรั่วลื่นเปลือกกล้วย
ลุงเอครับผมทำตามที่ลุงบอกแล้วตอนนี้จิกแล้วเม็ดติดมือมาเลยสามารถใช้กาวต่อกลับได้ไหม
กาวต่อกลับนะครับ
ลุงครับเบิร์นท่าไหนเสียวสุดครับ
ครับ ประมาณนี้ครับ
ลุงเอครับผมมีอะไรจะบอก
ครับ
เอาหูมาใกล้ๆ
ครับ
ปั่นหูบ้างนะ
<laughs> หูไม่ใกล้ปั่นที่อยู่มั้งนะครับ
ลุงเอครับถ้าผมแกล้งเป็นไข้จนแม่ไม่ให้ไปโรงเรียนสำเร็จแบบนี้จะเรียกสำเร็จความไข้ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
กูไปไหนเนี่ย กูจะรั่วสำเร็จความไข้เปิดลิเวอร์พูลดูไปด้วยแล้วก็นั่งชิลไปด้วยนะครับดูของแท้นะครับไม่ต้องเสือกนะครับนะกูรู้มึงจะพูดว่าอะไรนะครับเว็บเถื่อนพ่อมึงเลยกูด่าไว้ก่อนดักไว้ก่อนเลย
อยากบอกทุก
นะครับเถื่อนพ่อมึงเถอะกูไม่ได้ดูเว็บเถื่อนกูไม่ได้อวดน้องถ้ากูไม่จบเกมนี้กูไม่นอนอ่ะกูบอกเลยนะก้านกล้วยเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเด็กว่ากูแม่งเล่น
ผู้หญิงด้วยกันเองนะคะถ้าบอกว่าดีเกินไปเลียหีแพรบแพรบแจ๊ะแจ๊ะไออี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 เลยค่ะถือว่าสอน
ครับ อีลังสิตนี่ก็จังไรใช้ได้กูผู้หญิงดีๆไม่ดูกูจริงๆนะน้องต้องแนวจังไรนิดๆนะเพราะดูไม่ได้นะไอ้เหี้ยต้องแนวอย่างนี้แหละ
สภาพใช้แก้วคุโรมิแต่หน้าก็อดซิลล่าปากสนุปปี้ฟันปิกาจูพุงกังฟูแพนด้าสมองหมีพลูจมูกดอร่า
โอ้โห โอ้โหเหี้ยมาทุกเรื่องเลยมั้งนะนะครับอวยพรอย่างนี้ดีกว่าน่าจะ work โอ้โห เกมเหี้ยอะไรเนี่ยแม่แกกระโดดน้ำกูยังโดดไม่ผ่านเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูผ่านแล้วกูกลับมาทำไม
คางแมนยูฝีมืออิปสวิชขอบตายูเว่ปลายจูดี้บาซ่ารูบงนิวคาสเซิลฟันวูฟแฮมตัน
มึงเลยฟันวูฟแซมตันไอ้ควายเฮ้ย
ถ้าเธอเหนื่อยล้าเอาควยเข้าปากอย่างน้อยก็ไม่ได้
เดินเดิน เฮ้ยสวย
เย็ดกันมาแค่โมกอย่างเดียว
เพลงมึงเอาไปแปลงเขาเสียหมดอ่ะ
ทำไมลุงเลิกโกหกคนดูเถอะม่อนอยู่ข้างๆลุงยังเห็นเข้าเว็บดูบอลเถื่อนอยู่เลย
กูดูไม่เถื่อนนี่เฮียพอใจมึงไหม
เถื่อนไม่เถื่อนให้คนดูโหวตเถื่อนหนึ่งไม่เถื่อนสองเชื่อคนดู
เรียบร้อยมึงคงโหวตดีล่ะ
ผมไปเจอสามีภรรยาคู่หนึ่งบอกไม่อยากอยู่แล้วผมถามทำไมเขาบอกมีลูกอุบาทลูกเขาชื่อเอ
โอ้โหเรียบร้อย สามีคู่หนึ่งพ่อกับแม่กูใช่ไหม
ลุงเอบอกต้องล่อช้างแล้วทำไมลุงยังไม่ถอดกางเกงครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอวิถานเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
น้องล่อคนละแบบน้อง
AVS ช้างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนกับสัตว์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรูอุโมงค์
เอ้ามันหลบได้ น้องเอไม่ได้วิตฐานกูไม่ได้ล่อช้างอย่างนั้นน้องกูไม่ได้จะเด้าดักไอ้ก้านกล้วยไปไหนแล้ววะมานี่มานี่พวกมึงเล่นไม่เป็นน้องเดี๋ยวกูจะโชว์ให้ดูมาไอ้กล้วย
วันนี้ผมมีเรื่องกับเพื่อนขอกำลังใจหน่อยครับ
สวย เฮ้ย
ตอนนี้กำลังชิงพลังไททันบรรพบุรุษอยู่
ไอ้ควาย มึงบอกการกล้วยมีความสุขมึงดูมันกวนตีนกูดิเหี้ยน้ำลายไหลเลยเอา stage 2ผ่านมันให้ผ่านครับไป stage 2เนาะตบมือดิเนาะพ่อของตัดริบบิ้นอยู่แล้วกูเก่งเนี่ย
ลุงเอครับนักร้องนักแสดงคนไหนมีชื่อเป็นอาหารญี่ปุ่นติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยใหม่เทมปุระเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักปอนปอน
บุกอยู่เนาะ ครับ นักร้องมีชื่อเป็นอาหาร ครับใหม่เทมปุระครับ
ลุงเอครับเคยคิดเชิงเล่นยิมไหมครับกำลังจะเบ่งกล้ามแต่งเบ่งผิดดันไปเบ่งคู่ให้เต่งตึงแทน
น้อง คนเฮียอะไรเบ่งก้านอยู่ดีเบ่งขวยคนเฮียอะไรเบ่งขวยได้มึงพูดไปทั่วเนี่ยคนเขามาดูใหม่จนเขาเห็นกูเป็นคนวิสถานไปหมดแล้วไอ้เฮียกูเป็นพระเอก
ลุงเอช่วยบอกเพื่อนลุงทำท่าขับมอไซค์หน่อยครับ
MV นะเว้ย แอ
นั่นแหละครับขับมาป้อมบ้านขามเป่าฟรีแถมห้องพักจัดไป20
น
ครั้งไม่ถึงกุตบ คุณย่าเคยพูดเอาไว้จงเดินบนเส้นทางแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่งผมคือมาสไรเดอร์คาบูโตะ
มึงอย่าเบียวเถอะน้อง มัดพ่อมึงเถอะคาบุโตะหรือคาบุเดะไอ้เหี้ยหนึ่งโอ้ย สอง
ลุงเอครับขอซื้อจีบีดในตู้หน่อยให้ป๋องละ 100ไม่มีแรงทำสาวท้องหลายคืนแล้วของเขาดีจริง
ครับ สาม เซเว่นก็มีน้องสี่ ห้า โอ้ยกูชีวิตกู หก โอ้ยตายกูตาย เจ็ดพรุ่งนี้แม่งเมื่อยตัวทั้งตัวแน่ไอ้สัตว์ทั้งวิ่งทั้งอะไร
ลุงเอครับผมไปเห็นร้านร้านหนึ่งเขียนว่ารับทำเบาะผมจะตอบยังไงครับ
แปด แปดก่อนเนาะไปเลย
ลุงเอมี่พัดลมเป็นของตัวเองหรือยังคะ
เก้า ยังค่ะ10โอ้ย ตายกูตาย
ลองเล่นแบบ All Star Tower Defense หน่อยครับเกม
11
Tower Defense แบบอนิเมะสนุกจริงเก็บยอดได้แค่วางตัวอนิเมะและนอน
12 โอ้ย
เล่นเกมเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
ถ้าเหนื่อยดูดมาสิคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหัวทุเรียนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหน้าปลาช่อนลุยสวนขึ้นสุดลงสุดนับหนึ่งไปทำใหม่
ให้พ่อมึงเถอะไอ้เหี้ยสุดเหี้ยอะไรขนาดนั้น13
ขอแบบทหารครับแบบนี้ไม่นับ
14 มึง เอาตังคืนไปเถอะไอ้สัตว์กูจะตายเอากูแบบนี้มึงไม่นับมึงจะเอาแบบไหนกูจะตายเอาเนี่ยแม่แบบนี้มึงไม่นับพ่อมึงเถอะ
ลุงอับ พื้นท้องแล้วค่ะ
ไม่ใช่ค่ะกูไม่ได้เด้าพื้นไอ้เหี้ย
เกมอะไรมีแต่ชักว่าวใส่ต้นไม้
ไม่ใช่มึงก็อย่าจังไรน้องไม่ใช่กินชู้ใส่ต้นไม้
ไลฟ์สนุกมากเลยค่ะขนาดลุงเอจะวิดพื้นยังมีคู่อวยชูชั่นเพื่อให้กำลังใจเลยค่ะสมบูรณ์แบบค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุย
เฮ้ย มึงไอ้สัตว์หวยมึงอะ
ลุงเอครับช่วยเป่าเค้กวันเกิดให้ผมหน่อยครับ
ครับ
มาเป่าที่ตำรวจสอบสวนกลางนะเวลคัมครับ
เดี๋ยวข้ามอีกไปเล่นสอบสวนกลางเลยเฮียเล่นอันไหนเลยกูไม่บิดขาดอีก6เดี๋ยวกูไปไลค์มึงกดไลค์ก่อนเป็นกำลังใจให้กูลงไปวิดพื้นไอ้เฮียนั่งน้ำลายย้อยไลค์ไม่กดกันไอ้เฮียจะเอาแต่ให้กูตายอย่างเดียวชีวิตพวกมึงอะแม่กำลังใจไม่เคยให้ไลค์ไม่กดแต่ใจชอบให้กูตายให้ได้อ่ะกดไลค์หน่อยเดี๋ยวกูไปวิดอัน6อันที่เหลือ1 2 3 4 5 6งงดิไอสัตว์กูฟิตอะงงสิ งงใจตาแตกสิเฮียงงเออดิเออดิ เออดิ
เห็นมีคนมาให้ลุงอวยพรให้ตลอดเลยวันนี้ขออวยพรให้ลุงบ้างได้ไหมครับ
เฮ้ย ขอบคุณมากครับ
อวยหัวเค
เนี่ยเดี๋ยวนะลุง AIQ ต่ำกูยังไม่ได้เล่นเกมสุดตีนไหมเนี่ยคือกูต้องคิดยังไงอยู่ดีๆลุง AIQ ต่ำปึ๊บ
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักสรุปแล้วยืนจนเป็นเส้นเลือดขอด ไลฟ์นี้มีประโยชน์มากเลยค่ะขณะลุงไปวิดพื้นตัวละครชักวาวใส่ต้นไม้ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
มีประโยชน์จริงๆค่ะ
งงดิสัตว์งงดิรอยเหี้ยพ้องตัดริบบิ้นแล้วตบมือดิ
ไอ้คนที่ว่าลุง AIQ ต่ำพวกแหละต่ำลุงเขาเกิดมาพิการทางสมองมันผิดตรงไหนรักลุงนะครับ
น้องไม่ต้องรักกูกูไม่ได้พิการทางสมองเอ้าทำไมมันทดสอบอยู่แบบเดิมมันน้องมันไม่มีแบบเปลี่ยนเดินนั่นเลยเนาะเดินไปตรงประตูอ๋อ
ลุงเอครับระหว่างที่บี้เดอะ
ควายจริงๆอันนี้คืออะไรวะอย่างนี้ก็ต้อง444 ง่ายมาก
ก่อนจะมาทดสอบ IQ ไปทำแบบทดสอบสมาธิสั้นก่อนไหมถ้าเป็นจะได้ช่วยกันโดเนทค่ารักษาเครื่องมือ
ไอ้เหี้ยอย่างง่าย สีฟ้าเลข2 572 5720
แปลงร่างคาเมนไรเดอร์ V3 วะวิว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 เฮเอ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 ็นชิน V3 วิงจิ้วจิ้วจิ้ววอง
งงดิไอ้เหี้ยงงดิงงดิไอ้เหี้ยกูฉลาดกว่าที่มึงคิด
ครับลุง
ครับ อึ๊บ ไอ้เหี้ยไอคิวกูสูงนะเนี่ยไปเล่นไปผักลัง
เหลือเวลาอีกแค่5 นาทีแล้วนะครับเร่งมือเลยครับ
อะไรน้อง
น้องพ่อน้องแม่มึงอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย เฮ้ยกูเล่นเกมมาเยอะนะน้องกูฉลาดนะแต่ทำไมไม่ครับกูพวกเกมอื่นกูเล่นดูโง่วะ ไอคิวกูยังเป็นยังไงตอนนี้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่หรอปึ๊บทีนี้เราก็กระโดดอ้าวโดดไม่ได้หรออ๋อรู้ละรู้ละถ้าโดดไม่ได้เอ้าชิบหายแล้ว
ครับ ลุงเอครับรู้ไหมว่าทำไมโลกของเราถึงต้องมีเวลา
ครับ ทำไมอ่ะ
เพราะเวลาเพิ่มมึงตายเขาจะได้รู้ไง
ให้พ่อมึงตายเถอะไอเด็กเหี้ย
ฝากถึงไอ้พวกเล่นมุกงูจงอางหาแดดหนูกินของอยู่ดีๆพูดว่าไปกัดคนนู้นคนนี้เฉยโยย
น้องงูจงอางไม่ทนแล้วนะไอ้เหี้ยมึงกินหนูของมันดีๆอยู่เนี่ย
ที่ผ่านมาลุงแกล้งโง่หรือโง่จริงครับ
มึงดูดิไอ้เหี้ยงงไปดิ
ลุงเอครับช่วยคุยกับหมาผมได้ไหมน้องเหงา
ครับ
หมาที่ไหนมันมาไลฟ์เล่นวะน่ะ
ป๊อกป๊อก ป๊อก จำภาพใช่ไหมอุ้ยจำได้
ประเทศไทยมีกี่จังหวัดครับติ๊กตอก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 75เพราะไม่มีตังเลยไม่ฮาเลยลุงขอโทษครับ
77ครับ 77 หาอยู่น้องไม่มีตังค์เลย
ในทำเป็นรู้เยอะเวีย
กระโดดดิรออะไร เขาจับมึงครับ
ต่อให้คนทั้งโลกเป็นศัตรูกับลุงเอผมจะเป็นหนึ่งที่อยู่ข้างลุงเอสมอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสายเลือดชาวไซย่า
เฮ้ยเขา เฮ้ยมึงเบียวเนี่ยกูว่าแล้วทำไมอยู่ข้างกูมึงเบียวจริงๆ
เทศไอคิวไปเขาก็ด่าลุงอยู่ดีแหละครับ
ไม่กูเล่น
มีแต่ผมนี่แหละครับที่อยู่ข้างลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงไอคิวต่ำลุงเอครับขอปรึกษาหน่อยจริงจังนะผมเผลอแตกในแฟนไปทำไงดีครับ
เฮ้ยเห็นไหม ครับ ก็ไปกินยา
แฟนผมเป็นผู้ชาย
ไม่เป็นไรครับน้องปล่อยเลยตามเลยครับครับ
ทำเสียงหมาใส่ปากเบี้ยวแล้วพูดว่าเรื่องราวดีๆเวอร์หน่อยนะคะ
ใส่ปากเบี้ยวกดค้างไว้อ๋อ เนี่ยกดค้างอ๋อต้องกดค้างด้วยอ๋อจะถึงแล้วเฮ้ยกูเก่งว่ะไอ้เหี้ย
ดีครับ
กูเก่งว่ะไอคิวกูสูงจัดอ่ะจริงนะไม่กูอยากรู้ว่ากล่องมันดันมันติดฝาผนังแล้วทีนี้โง่โง่โง่ทั้งแผงทีนี้เรียบร้อยไปไม่ได้ แต่กูพอกูยืนเพื่อนไปได้กูงงมาก ชีวิตกูยืนเมื่อกี้ประตูเปิดแสดงว่ากูหนักกว่าคนอื่นเขาหรือยังไงเกมบูลลี่ว่ากูอ้วนหรือเปล่าตอนนี้กูสงสัยแล้วอีสัตว์
ขลำ
เอ้าเนี่ยเอามึงยืนดูดิ เอ้า
ตามลุงเอมานานค่ะชอบมากค่ะเล่นโง่เมื่อไหร่อ้างบักทันทีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยากให้บักหายมึงกดไลค์สิอีสัตว์
ครับ น้องกูไม่ได้เล่นโง่โทษบั๊กไอ้เหี้ยมัน
โอ้โหไอ้อ้วนโชว์โง่มัสโกออนเลยหรอโง่ซ้ำซ้อนโง่ซ้ำซ้อนโง่ไม่เลิกโง่ไม่เผื่อแผ่ใคร
ไม่ใช่ครับ มึงอะไรโง่ซ้ำซ้อน มึงไอ้อีดอกเฮ้ยไอคิวถ้าว่าเราจบเกมนี้ถือว่าเราฉลาดจริงไหมน้อง ทำไมคนอื่นมันไม่ทำเหี้ยอะไรเลยวะให้กูทำอยู่คนเดียวเนี่ยลบแม่งไอคิวกูบวกอีกหนึ่ง
ลุงเอทำไมคนท้องชอบใส่เสื้อลายจระเข้
ครับ ลาคลอดกูรู้
ลาคลอดพ่อมุงอสถุนมันใส่แล้วสบายคู่อวยลุงเอครับ
ครับ
ถ้าสุนทรภู่บินได้จะกลายเป็นแมลงภู่ไหมครับ
กูรู้กูว่า 17จากการแก้ไขของกูอะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมได้หมดถ้ากดไลค์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกดไลค์ไม่ช่วยฉลาด
กูว่า 17 เฮ้ย เฮ้ย มึงดูดิ
ช่างมันเป็นการทำแบบของใครของมันดูแล้วหงุดหงิดชิบหาย
6033เหรอ6033อ๋อไม่ใช่
กดไลค์สิครับไอคู่วายนี่จะได้ผ่านสักทีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกดไลค์เพื่อให้คุวายเป็นคน
ครับผม มึงเลยกดไลค์ควายเป็นคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ป่าในเกม IQ อาจจะเพิ่มนะคะแต่ในชีวิตจริตไม่น่าจะเพิ่มแล้วค่ะไอฟันไร่ข้าวโพดรักนะ
มึงไออีดอกอีปองแปงอีเหี้ยนี่แม่งกลับอยากทำงานเพื่อมาด่าอีควายกูว่า9003นะจากความอัจฉริยะที่กูคิดแล้ว9003กูว่า3009
ไอพวกสามจังหวัดเงียบปากไปกูรำคาญไอพวกอื่นโก้
เฮ้ยไอ้เหี้ยฉลาดว่ะ
เล่นแบบนี้เล่นเหมือน IQ มุงเลยมองจอแชทเขาจะบอก IQ มุงคนดูบอก
น้อง
IQ มุงหน่อย
น้องไม่ใช่กูไขเองไอ้ควาย
โง่ดักดาน ลุงเอคำคมวันนี้อย่ามัวแต่แสวงหาความสำเร็จจนลืมสำเร็จความใคร่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าณเดชน์แต่เหมือนนรก
ครับ มึงในนรกเนี่ย
รายงานข่าวครับตอนนี้จังหวัดนราธิวาสเกิดระเบิดหลายจุดเลยครับรวมถึงบนหัวลุงเอขอหนึ่งแปะ
ครับ ผิด
ตอนแรกกูว่าจะไม่โดนแล้วนะแต่มันทนไม่ไหวจริงๆโง่ชิบหายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่แบบไม่แบ่งใครโง่สุด
กูว่า มึงนั่นแหละโง่ มึงนั่นแหละโง่สุดๆสองกูว่าน่าจะกำแพงสองอัน
ๆน้องหนูอายุ8 ขวบเล่นถึงด่าน100กว่าแค่ไม่กี่นาทีลุงเออายุ33จะยอมไหมคะ
มึงให้กำลังใจหรือมึงกดดันกูอีดอกเราเดินไปแก้ไขก็จะกับ99 สองครั้งก็เป็น2299แน่เลยใช่ป่าวะ
ลุงเอครับอวยพรวันเกิดให้หน่อยครับชื่อโบ๊ทรักลุงเอนะ
เฮ้ยเฮ้ย
กูพิมพ์ผิดทีเดียวด่ากูเรียกกูผิดตั้งแต่แรกกูเต่ายังไอควยหนังแตดแมลงสาบไอฮิปโป
มึงเป็นเหี้ยอะไรปองแปงมึงโดนผัวมึงด่ามาเหรอไอ้เหี้ย
ลุงเอครับธรรมชาติน่ายนเขื่อนใหญ่พระเจ้าตากเกรียงไกรเมืองไม้และป่างามติ๊กตอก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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตาก
เอา เดินตามเพื่อน จะไปยากเลยว่าก็แค่เดินตาม
ลุงเอครับด่าเชียร์ให้หน่อยครับวันวันด่าแต่ผัว
ครับ ไอเชียร์วันๆด่าแต่ผัวนะมึงเนี่ยก็มาตรงเนี้ยแล้วก็มาตรงเนี้ย
บอกรักแฟนผมให้หน่อยครับชื่อน้องฟ้าครับ
รักน้องฟ้านะครับ เนี่ย รักน้องฟ้านะครับเนี่ย
ลุงเอครับแว่นอะไรดีที่สุดครับติ๊ก
ก็แค่เนี้ยทำไมกูเก่งวะไอคิวกูสูงวะโง่อยู่
ไม่คิดจะเอาความโง่ให้คนอื่นบ้างหรอครับอย่าเอาเก็บไว้คนเดียวครับผมเห็นแล้วยังไม่รู้แทนมึงดูแชทแต่ทำทรงคิดนะไอคุยโง่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่จนผมหนีลงหัว
กูคิด ไม่ กูคิดเอง229กูก็คิดเอง
หน้าอ้วนสันดานเหลี่ยมตัวเหมือนกลิ้งคอครับเด็กใน
มึงอย่าผลักกูดิ
TS ผมเล่นแป๊บเดียวไปเกือบ100 IQ แล้วครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอดูคำตอบจากแชท
โอ้โหตายแล้วกูไม่ต้องไปไหนแล้วไอ้เหี้ย
งัวแบบเก็บเงินปลายทาง
มึงเนี่ยงัวแบบเก็บเงินปลายทาง อ๋อลุงเนี่ย เล่นไม่เป็นมึงผลักกู
ลุงเอครับต่อไปนี้จะไม่มีใครด่าลุงเอว่าโง่แล้วนะครับเพราะลุงใช้เปลืองจนหมดแล้วคู่เหวย
ทำไมอ่ะ ว่ากูติดบั๊กแน่เลยไอ้ควายเอ้ยไม่เล่นแม่งมั้งเริ่มหัวร้อนแล้วนะไอ้เหี้ยเกมสตีนเนี่ย ก็แค่เนี้ยจะไปยากอะไรวะควายไม่เอ้าไอ้เหี้ยลิเวอร์พูลโดนนำ
อย่ามาใส่ร้ายว่ามีผัวไอเวนมันเยวจะด่าจนกว่าต้นมะเขือสูง10 เมตร
มึงนั่นแหละชิบหายแล้วลิเวอร์พูลโดนนำไอ้เหี้ยถ้าเผื่อทะลึ่งแพ้ขึ้นมาเนี่ยไอ้สัตว์กูปิดไลฟ์ก่อนเลยนะเรียบร้อยงานหยาบกูแล้วไอ้เหี้ย
ครับที่ผ่านมาผมขอโทษที่ด่าลุงเอนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอันนี้ไม่ปั่นรู้สึกผิดจริง
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับน้องขำๆกันนะครับ
ๆโง่
ไอ้ควายรู้สึกผิดพ่อมึงเถอะ
ลุงเอเขาเปลี่ยนเมฟเถอะค่ะหนูกราบแล้ว
แป๊บหนึ่งน้องลุงเอไม่เอาลุงเอจะไม่ยอมเขาเขียนว่าไอคิวต่ำกว่าค่าเฉลี่ยลุงเอรับไม่ได้จริงๆน้องกูว่า 3-1 น่าจะมา
แมนซียังไม่เหลือลิเวอร์มันโง่
ก็แค่เนี้ย ไอ้เหี้ย
โง่เบนซิลลี่ฟูเพราะมากเลยทำไมต้องด่ากันด้วยครับงง
อ๋อ ไม่ ได้งงไม่ได้ตั้งใจด่าครับ
ทีมจ่าฝูงจะแพ้ทีมบ้วยคาบ้านมันใช่เหรอครับมีแต่ทีมอ่อนๆนั่นแหละเนอะลุงเนอะ
มาแล้ว ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่จบครึ่งแรกเลยมาแล้ว
ตายเองโทษเพื่อนทำไมตอนตัวเองโง่ไม่โทษเพื่อนบ้างโง่ไม่บรรยาบันยังโง่จนควายอาย
เดี๋ยวมันมาเป็นพายุแน่เลยน้อง โอ้โห โง่ยังไงโง่จนควายอาย
โดไหนที่บอกให้เอมาเยสกูไปปั่นควยมันให้แข็งก่อนนะคะเกียรติมานั่งปั่นให้มัน
เลข4ตัวมันเอามาจากไหนวะกูว่าต้องมีเลขอยู่แถวนี้
ลุงเอครับคุณครูผมบอกให้ผมเปิดหนังสือหน้าข้างๆ
ฆ่าแม่งไอ้เหี้ยคิดไม่ออก ตายซะมึง
ผมเลยเปิดหน้าคนที่อยู่ข้างๆผมผิดอะไรครับ
ผิดอะไรตายซะไอ้เหี้ยมันไส้ กูว่า0000น่าจะมานะจากความคิดคือไม่มีอะไรเลยน่าจะเป็น0000
ระนองระยองยะลา
เฮ้ย
ระนองยะยองยะยาระนองยะยองยะยาระนองระยองยะลาควยเอ๋ยทำไมมันพูดยากนักวะครับวันไหนสนุกร้องไห้ให้ดูหน่อยคะเดียวไปโอโอบนที่นอน
เฮ้ย เฮ้ย เอาดีเหี้ย มาทีดอก
วันนี้เราจะเป็นประสาทไปพร้อมกันนะคะที่รัก
อันนี้มันง่ายๆน้องง่ายๆ
เอช่วงนี้พายุเข้าบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะคะด้วยรักและห่วงใยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบักหมาจร
เฮ้ยเป็นห่วงอะ เฮ้ย มึงในอีดอก เอากูตายเรื่องอะไรเนี่ย
ชอบ
เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อน
A few moments later.
เฮียเกงขาเลยไอ้สัตว์เดินเกี่ยวประตูคนเหี้ยอะไรเเดินยังโดนประตูเกี่ยวไอ้สัตว์กูจะหลุด ไอ้สัตว์เดินประตูเกี่ยวออกทำไมมึงจะด่ากูเหรอไอ้ควาย
ทำเหมือนใช้สมองคิดทั้งที่ตามองค์แชทไอ้อ้วนสมองประดับหัวเฉยเฉยอย่าอวดโง่อเนกประสงค์
มึงไงโง่เลยส่งไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ขาดเลยเหี้ยเดินประตูเกี่ยวขาดเลย
ฟุตบอลมี2ครึ่งค่ะแฟนแมนยูอย่าเพิ่งหอนนะคะหนูกลัวพี่หน้าแตกค่ะเดี๋ยวพลิก 3-2 ค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลิเวอร์พูลโน 0.1
มาเดี๋ยวมึงดูถ้าลิเวอร์พูลกลับมาไม่ได้นะให้กูทำอะไร
เพชรรักพลอยนะดีกันนะ
เอาอย่างนี้ถ้าลิเวอร์พูลกลับมาไม่ได้มึงให้กูทำอะไร
มันแง่ อายเกินไปใช่ไหม ที่ชายานยออมก็พอรายาเธอจึงยออม
เอาอย่างนี้กูแต่งชุดเซเลอร์มูนเต้นกลางถนนเต้นในตลาดถ้าลิเวอร์พูลเสือกกลับมาไม่ได้นะกูไปตลาดสดแล้วกูแต่งชุดเซเลอร์มูนแล้วกูไปตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์เธอ
2 2 4 2 3ลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับวันก่อนตัดสินใจไปที่แม่น้ำมูลแต่ผมไม่กล้าผมเลยตัดสินใจชักว่าว
เอาอย่างนี้เลย ครับ เฮ้ย อย่าทำอย่างนั้น ไปชักว่าวที่แม่น้ำมูล ดีเฮียดี
อยากเห็นป่าใส่บิกินี่ไม่เอาเซเลอร์มูนอย่ามาว่าแอดมอนทำไมไม่เตรียมเองไออ้วน
อ่ะ กูใส่บิกินี่เต้นกลางตลาดเลยอีสัตว์อ่ะกูใส่ชุดบิกินี่ไปเต้นกลางตลาดสดเลยเฮีย
ไม่อยากเห็นลุงเอต้นเลยลงลิเวอร์ไปหลายบาทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็ดตีลังกา5ภาคเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจระเข้ 2 แขนยืน2ขาจุ๊บจุ๊บ
เอา ลองดู มึงไม่เชื่อกูลิเวอร์มันกลับมาได้ เดี๋ยวมันบุกเป็นพายุแน่
ก้องห้วยไร่มาใส่ว่าสิบ่อทิ่มกานนใส่ว่าสิมีกันและกันใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกัน
กูใส่บิกินี่ให้มึงกูมาไลฟ์มันธรรมดาไปกูไลฟ์เดินตลาดสดเลยไอ้สัตว์
แต่งเซรามูนไปตลาดอย่าลืมไม้กายสิทธิ์และขอแบบเอาไม้แทงรูกะทิกล่องพ่อค้าแหนมด้วย
น้องน้องน้องรูกะทิกล่องเฮียอะไรอย่าจังไรเถอะ
ลุงเอครับถ้าผมคิดวิธีในการหลอกกะเยเพื่อนในห้องสำเร็จจะเรียกสำเร็จความคิดหรือสำเร็จความใคร่ครับ
ครับ เรียกสำเร็จความใคร่
หันซ้ายหน่อยครับหันขวาหน่อยครับเชื่อฟังเหมือนหมาที่บ้านกูเลย
คล้ายๆคล้ายๆด่างใช่ไหม <laughs> บอกพ่อมึงด้วยนะให้ทราบ
ไม่ได้ดูลุงเอ1วันคิดถึงจังเลยค่ะบอกรักหนูหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย รักลาล่านะคะ
แหลใจมากเลยค่ะ
อ้าว
ขอบคุณที่มอบความสุขทุกๆวันนะครับ
ครับ
อย่าเพิ่งรีบตายตายโหงตกนรกหมกไม่ไปนะครับ
มึงก็ อย่าเพิ่งรีบตายเหมือนกันชีวิตมึงอ่ะ
เตรียมใส่บิกินี่เดินตลาดได้เลยโอยหัวเค
เดี๋ยวมึงรอดู อ้าวดีค่ะฟันกูอีสัตว์มึงดีแล้วฟันกูเดี๋ยวกูฟันคืนแม่งเอาไว้ท้องไอ้ดอกนี่ไอ้สัตว์โดดน้ำหาตะเข้แม่งกูคือไก่ทอง นี่ว่ายน้ำแม่งเลยจบไอ้เหี้ยดำน้ำไม่ตายแน่ไม่เหมือนไมครับกิฟสตีเอา
ทำตัวโง่ๆเหมือนที่ผ่านมานั่นแหละค่ะเดี๋ยวยังไงก็โง่เหมือนเดิมไม่ทีโอกาสฉลาดหรอกค่ะ
ประเทศไทยใครก็ได้มาดีหนูอีเหี้ย เนี่ยของดีไม่ได้สัตว์ลงไม่ได้อีเหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้ดูบอลเลยกู ตามดูไฮไลท์เอาพรุ่งนี้หยุดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำไอ้คอนเทนต์นั่นแหละ
ครับ4 โมงเนี่ยลุง
เตรียมคำถามไว้เด้ออย่างเช่น
นัด
ดูอะไรอะไรเงี้ยที่เขาเปรียบเทียบกันได้อะตื่นมาก็เตรียมคำถามไว้ว่าส่วนใหญ่ลอง search TikTok ดูอะไรเงี้ยดูอะไรเตรียมอะไรกันอะไรเงี้ย ฮะ
ลุงยังไม่ได้กดลงอ่ะ
อ้าวกูลืมปิดไลฟ์เลยอีสัตว์
เนี่ยมันยังขึ้นอยู่เลยเนี่ย
เอ้า อีเหี้ย ดีนะมึงเตือนกู อีเหี้ย ชิบหาย กูพูดอะไรไปบ้างวะ
ไม่เยอะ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 
โอ้โหอีเหี้ย ไอ้สัตว์ ม่อนถ้ามึงไม่เตือนกูนะไอ้เหี้ยเอ้ยกูแม่งเกือบถอดเสื้อเลย
จบแล้ว